คุณผู้ชมครับล่าสุดนายกอนุทินมีการออกมาย้ำนะครับว่าไม่มีการห้ามจัดงานคอนเสิร์ตหรืองานรื่นเริงต่างๆ แต่ให้พิจารณาตามความเหมาะสม ส่วนงานบวชงานแต่งก็สามารถจัดได้ตามประเพณีอยู่ที่ดุลยพินิจของผู้จัดงานได้เลย ส่วนร้านเหล้าสถานบันเทิงรวมไปถึงสถานประกอบการต่างๆ ก็สามารถเปิดปิดได้ตามปกตินะครับแต่ก็ต้องบอกแขกที่มาร่วมงานนะครับว่าตอนนี้อยู่ในห้วงเวลาแบบไหนนะฮะแล้วท่านนายกเนี่ยก็ใช้คำว่าขอให้พวกเขาได้เข้าใจว่ามันจะไม่ได้เต็มแม็กซ์เหมือนเดิม
ไม่ได้มีการห้ามอะไรจนเกินงามครับ ที่เป็นประเพณีก็ปฏิบัติตามปกตินะครับ อันนี้เป็นดุลพินิจได้เลยนะครับ ก็ขอให้เขาได้เข้าใจว่าจะไม่ได้ใช้เต็มแม็กซ์นะฮะ
แล้วก็ล่าสุดเองนะครับมีการขอความร่วมมือไปถึงการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Deadline in Bangkok ในวันที่ 24 ก็คือเมื่อวานนี้จนถึงวันที่ 26 ตุลาคมนะครับว่าให้พิจารณาปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมให้เหมาะสม อาทิการจัดกิจกรรมถวายความอาลัยก่อนเริ่มการแสดงด้วยการยืนสงบนิ่ง งดการจุดพลุดอกไม้ไฟ ลดการใช้แสงสีเสียง โดยให้คำนึงถึงความเหมาะสมสำรวมและความเคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุด ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าคอนเสิร์ตจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เพราะว่ามีการลดการใช้แสงสีเสียง แล้วก็มีการงดจุดพลุต่างๆนานานะครับรวมไปถึงทางไทยรัฐเองมีการออกมาสรุปแนวทางไว้อาลัยนะครับ ขอความร่วมมือประชาชนแต่งกายไว้ทุกข์เป็นระยะเวลา 90 วันนะครับด้วยชุดสีดำหรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถเปลี่ยนเป็นโทนสีเรียบไม่ฉูดฉาดได้นะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยใช้สีดำเป็นหลักนะครับ ส่วนในกรณีที่ไม่มีเสื้อผ้าสีดำสำหรับไว้ทุกข์ก็ควรที่จะเลือกผ้าสีพื้นๆเรียบๆนะครับไม่มีพิมพ์ลวดลายมากเกินไปนะครับกลัดริบบิ้นสีดำหรือว่าเป็นเสื้อคลุมก็ได้ การประชุมครม.เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็เนี่ยฮะมีการลดธงครึ่งเสา 30 วันนะครับในสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐรวมไปถึงสถานศึกษาทุกแห่งนะฮะแล้วก็ไว้ทุกข์ด้วยการแต่งกาย 1 ปีนะครับเฉพาะข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับประชาชนทั่วไปก็อย่างที่บอกไปนะครับ 90 วันขอความร่วมมือแต่งกายสีดำหรือโทนสีที่ไม่ฉูดฉาดนะครับส่วนงานรื่นเริงงานคอนเสิร์ตนะครับงดหรือลดกิจกรรมบันเทิงตามความเหมาะสม 30 วันนะครับซึ่งท่านนายกก็บอกว่าตรงนี้ก็พิจารณาตามความเหมาะสมอยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ประกอบการคำว่างดหรือลดเนี่ยนะครับคือส่วนไหนที่ยังไม่ได้จัดก็อาจจะเลื่อนหรืองดไปก่อนนะครับหรือคอนเสิร์ตไหนงานไหนที่จัดไปแล้วนะครับก็อาจจะลดการใช้แสงสีเสียงนะครับอย่างคอนเสิร์ตแบ็คพิงเองหรือว่าอย่างหลายๆคอนเสิร์ตนะครับอย่างเพื่อนผมวันนี้เองเนี่ยก็มีไปที่ไบเทคบางนาไปที่ราชมังงานทุกอย่างยังจัดได้ตามปกติ แต่ก็ให้พิจารณาตามความเหมาะสมก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ประกอบการรวมไปถึงเจ้าของกิจการ ที่ทางนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยมีความให้การไว้วางใจว่าจะให้ความร่วมมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือข้อสรุปที่ทางคณะรัฐมนตรีออกมาแถลงรวมไปถึงท่านนายกออกมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ